สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้ออะไรที่คุณควรรู้ตอนนี้ Nine of Swords Four of Cups ได้ไพ่พิเศษนะคะ Happy Squirrel Four of Swords โอเค Splendor Strategy อุ๊ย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  Emotion Water Water พอดีใจมันนึกถึงเรื่องของ emotion นะคะ คือไพ่มันขึ้นมาเนี่ย เราค่อนข้างจะเห็นชัดเลยว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ เดี๋ยวค่อยพูดกัน ทีนี้ไพ่ใบนี้จริงๆมันคือ water แต่ว่าปากไปพูด emotion เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับ emotion นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณอีกอะไรที่คุณควรรู้ตอนนี้ Readiness โอเค เนี่ย จริงๆจากหน้าไพ่เรามองว่ามันไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีเรื่องยุ่งยากวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นในชีวิตคุณหรอก แต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้สิ่งที่คุณควรระวังที่สุดคือเรื่องของอารมณ์ อารมณ์ความรู้สึก ช่วงนี้อารมณ์แปรปรวน อารมณ์แบบหงุดหงิดง่าย นะคะ พร้อมไฟพร้อมที่จะปะทะ กับทุกสิ่งทุกอย่างกับทุกคน ใครทำอะไรใครพูดอะไรก็ไม่ค่อยถูกหู ไม่ค่อยแบบ ถูกตา ไม่ค่อยถูกใจ มันหงุดหงิด มันงุ่นง่านไปหมดเลยอะตอนเนี้ย แต่อย่าให้อารมณ์มาหลอกคุณ คือมันเป็นความรู้สึกภายใน มันเป็นความหงุดหงิดที่โอเค เข้าใจอยู่ บางทีมันยากจะควบคุม แต่ควบคุมมันให้ได้ค่ะ ต้องรู้ทันมัน ถ้าคุณรู้ทัน คุณจะจัดการทุกอย่าง คุณจะเอาทุกอย่างอยู่หมัด ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะจริงๆแล้วสถานการณ์ความเป็นจริงแล้วอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมายเลยนะ มันก็แค่แบบ มันเป็นความคิดที่จิตปรุงแต่งเท่านั้นเอง ว่าทำไมมันงุดมันยากอย่างนี้ มันยุ่งยาก ทำอะไรก็ไม่ง่าย ไม่ราบรื่น ไม่สำเร็จเลย จริงๆ ลองคุณใจเย็นๆดูไหมเนี่ย ไพ่บอกให้คุณสงบสติอารมณ์ค่ะ สงบสติอารมณ์ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไร ถ้าเริ่มรู้สึกแบบหงุดหงิด ให้นิ่งก่อน ปล่อยให้มันผ่านไปสักพักหนึ่ง พอคุณนิ่งแล้ว ทุกอย่างไม่เหมือนเดิม มันไม่เหมือนเดิม แต่ถ้าคุณทำอะไรตามอารมณ์ มันอาจจะเกิด การผิดพลาด เกิดความเสียหาย หรือมีความแตกหักเกิดขึ้นได้ ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติแบบ ผิดใจอะไรกับเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยอะ เห็นเขาทำอะไรแล้วมันผิดหูผิดตาด้วยความหงุดหงิดของเราอยู่แล้ว เราอาจจะมองว่า เอ้ย เขาทำอะไรที่แบบมันขัดหูขัดตา เห็นแล้วอยากด่าอะไรอย่างเงี้ย เห็นแล้วอยากไฟ ถ้าคุณไม่ควบคุมตัวเอง แล้วคุณจัดไปเลยตอนนั้นเนี่ย ผลลัพธ์มันอาจจะแย่กว่าเดิม แต่ถ้าคุณนิ่ง นิ่งก่อน พอคุณใจเย็นลง แล้วมาคิดใหม่ ทบทวนใหม่ คุณอาจจะเห็นมุมมอง อีกมุมมองหนึ่ง คุณอาจจะรู้ว่า เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิด มหันต์อะไรขนาดนั้น แต่มันเป็นตัวคุณเองที่ตอนนั้นคุณหงุดหงิด เรื่องเล็กๆน้อยๆ มันก็กลายเป็นว่าเป็นเรื่องใหญ่ สมมุตินะ สมมุติคุณเป็นหัวหน้า แล้วคุณใช้ลูกน้องไปซื้อกาแฟ แล้วลูกน้องซื้อให้ผิด ลูกน้องซื้อกาแฟมาให้ผิด คุณโมโหมาก โวยวายแบบ จะเป็นจะตาย เหมือนเป็นเรื่องใหญ่โต ฟ้าจะถล่ม ด่าลูกน้องเกรี้ยวกราด เนี่ย ลูกน้องคุณก็จะมองคุณในแง่ลบแหละ แล้วคนอื่นๆ ถ้ารู้เรื่องเข้า ทุกคนก็จะมองว่าเรื่องแค่นี้ต้องรุนแรงขนาดนี้เลยเหรอ ต้องด่า ต้อง ว่าคนอื่นขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมถึงไปจิกเขาขนาดนั้น อะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าคุณใจเย็นๆ ใจเย็นลง แล้วคุณก็ลองคิดใหม่ว่า บางทีเราอาจจะพูดเร็วไปไหม หรือบางทีลูกน้องเนี่ยไม่รู้หรือเปล่าว่าเราชอบกินอะไร แล้วมันอาจจะเกิดการผิดพลาดก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย คือ ถ้ามันใจเย็นลงอ่ะมันจะมองได้หลายมุมมากขึ้นนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนอยากจะบอกคุณ ไม่ว่าจะทำอะไรอ่ะให้นับ1ถึง10นับ1ถึง100ไปก่อนยิ่งถ้าหงุดหงิดมากๆให้นับไปยาวๆเลยนะคะ ให้ใจเย็นอ่ะให้นิ่งก่อนแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีเองสถานการณ์มันจะพลิกผันเลย จากที่คุณมองทุกอย่างในแง่ร้ายแง่ลบพอมันผ่านไปพอใจคุณนิ่งแล้วอ่ะคุณจะรู้ว่า ไอ้เรื่องที่คุณคิดอ่ะ มันจิตปรุงแต่งทั้งนั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงมันไม่ได้มีอะไรเลวร้ายอย่างนั้นเลยมันดีกว่าที่คุณคิดเยอะ <laughs> ทีนี้ สำหรับ อะไรก็แล้วแต่นะคะที่คุณแบบคิดแล้วก็อยากจะทำมีแผนอยู่ในหัวอะไรอย่างเงี้ยเตรียมตัวให้พร้อมนะเตรียมตัวให้พร้อมวางแผนให้ดีๆอย่าไปหงุดหงิดอย่าไปหัวเสียแล้วก็อย่าเพิ่งคิดลบไปก่อน เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยดวงคุณจะพลิกผันนะดวงคุณจะเปลี่ยนแปลงและไปในทางที่ดีด้วยอะไรอะไรมันจะดีขึ้นมันจะง่ายขึ้นมันจะราบรื่นมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ถ้าอะไรมันติดติดขัดขัดจุกจุกจิกจิก ให้นิ่งไว้ก่อนให้ใจเย็นๆไว้ก่อนนะคะ พยายามนึกถึงเรื่องดีๆเรื่องที่ทำให้คุณมีความสุขแล้วคุณจะอารมณ์ดีขึ้น อย่าไปนึกถึงแต่เรื่องที่มันทำให้คุณหงุดหงิดอย่าไปนึกถึงแต่เรื่องที่มันทำให้คุณแบบ วุ่นวายใจอะ เอาตัวเองออกมาให้ได้นะคะดึงตัวเองออกมาให้ได้คิดถึงอะไรก็ได้ที่มัน คิดแล้วมันมีความสุขแม้แต่จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ตามอย่างเช่นอาหารอร่อยๆอาหารที่คุณชอบอะไรอย่างเงี้ยหรือเอาตัวเองไปอยู่ในที่สงบสงบพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ชอบที่ชอบ <laughs> คำว่าที่ชอบที่ชอบหมายถึงเช่น บางคนชอบไปคาเฟ่ไปนั่งเอาบรรยากาศ มีคาเฟ่ประจำร้านสวยๆสงบสงบอะไรอย่างเงี้ยไปนั่งดื่มกาแฟ รับแอร์เย็นๆชิลๆหาเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนหย่อนใจอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เครียดจนเกินไปถ้าเครียดหาวิธีผ่อนคลายให้ได้หาวิธีระบาย ระบายไม่ใช่หมายถึงระบายอารมณ์ใส่คนอื่นนะแต่แบบให้ระบายความเครียดออกมาค่ะให้มันผ่อนคลายลงให้มันสงบลงแล้วเดี๋ยวทุกอย่างอ่ะมันจะดี เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีเอง ถ้ามันผ่านช่วงเวลานั้นไปแล้วอะนะคะช่วงเวลาที่คุณแบบอารมณ์ขึ้นอะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรจะพูดอะไรช่วงนี้ให้คิดให้ดีๆคิดให้รอบคอบอย่าใจร้อนอย่าปากเร็ว นะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดการสูญเสียความเสียหายเกิดขึ้นได้ และถ้ามีแผนการอยากจะทำอะไรคุณไม่ต้องกังวลนะทุกอย่างจะเรียบร้อยเห็นไหมคะไพ่บอกว่าโอเคไม่มีอะไรต้องกังวลเลย สิ่งที่คุณกังวลคือจิตปรุงแต่งจำเอาไว้ สิ่งที่คุณกังวลคือสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงแล้วคุณก็คิดไปเอง เนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมวางแผนให้ดี แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเอง คุณได้ไพ่พิเศษ Happy Squirrel Happy Happy คือมีความสุข ยังไงซะโชคดีก็เข้าข้างคุณนะคะ เดี๋ยวคุณได้รับโชคดี ดวงชะตาหนุนนำฟ้าเปิดดวงเปิดเนี่ย ไพ่ Wheel of Fortune ก็ออกมา ดวงมันกำลังจะหมุนไปในทางที่ดี ให้เวลามันหน่อย ให้เวลามันหน่อยนะคะ ให้ดวงดาวมันได้เคลื่อนนิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวคุณจะสบายใจกว่านี้ คุณจะผ่อนคลายกว่านี้ โอเคนะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ